การลดความซับซ้อนของสิ่งแวดล้อม พระภิกษุมักมีทรัพย์สินเพียงเล็กน้อย และไม่ใช่เพื่อการแสดงของนักพรตเท่านั้น พระภิกษุเข้าใจว่าสิ่งของที่มากเกินไปไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจ จะดึงพลังงานและเสียสมาธิ พระพุทธเจ้าทรงสังเกตว่าการยึดติดกับสิ่งของหรือตัวเลือกที่ไม่มีที่สิ้นสุดนำไปสู่ความไม่สงบนิ่งการจำกัดทรัพย์สินและทางเลือกทำให้พระภิกษุหลุดพ้นจากภาระของการตัดสินใจอย่างต่อเนื่อง ในโลกของคุณเองลองนึกถึงสภาพแวดล้อมที่คุณใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ว่าเต็มไปด้วยเอกสารอุปกรณ์และสิ่งรบกวนสายตาหรือไม่โต๊ะที่รกหรือห้องที่เต็มไปด้วยข้าวของอาจทำให้จดจ่อกับอะไรได้ยากขึ้นสิ่งของแต่ละชิ้นจะแย่งความสนใจของคุณไปแม้ว่าจะเป็นเพียงจิตใต้สำนึกก็ตามวิธีที่ง่ายที่สุดวิธีหนึ่งในการควบคุมวินัยแบบพระสงฆ์คือการจัดการสิ่งของรอบตัวให้เป็นระเบียบเคลียร์สิ่งของทุกอย่างออกจากตัวยกเว้นเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับงานปัจจุบันของคุณจัดของที่ใช้บ่อยในลิ้นชักหรือตู้ให้พ้นสายตา นอกเหนือจากวัตถุแล้วขยะดิจิทัลยังกัดกินสมาธิของคุณอีกด้วยลองนับดูว่าคุณต้องจัดการกับแอป และการแจ้งเตือนกี่รายการในแต่ละวันการถอนการติดตั้งซอฟต์แวร์ที่ไม่จำเป็นหรือปิดเสียงการแจ้งเตือนที่มากเกินไปจะทำให้คุณทำตามหลักการของพระภิกษุที่ว่ามีสิ่งรบกวนสมาธิน้อยลงภาระทางจิตใจจะลดลงและเมื่อมีสิ่งยัดวยุน้อยลงวินัยก็จะแข็งแกร่งขึ้นโดยธรรมชาติการทำให้เรียบง่ายไม่ใช่การปฏิเสธความสะดวกสบายของตัวเองแต่เป็นการจัดการพื้นที่ของคุณเพื่อให้จิตใจของคุณจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง